มาดูนะ Ford MC นะ สเต็ปใช้งานควันบางๆนะ ควันบางๆนะ ลองวิ่งนะ ยาง265นะควันบางๆนะ แตกต่างกว่าเดิมแน่นอนนะกดครบทุกอย่างนะไฟไม่มีโชว์นะ มาดูควันนะ ดูตามสั่งนะควันบางๆนะ ดูนะไฟเครื่องนะไม่มีโชว์นะ ตอนนี้จะเป็นตัว MC นะ ดูนะ ควันบางๆนะ ต้นตัดนะ
โอ้สองแชร์
ประมาณ 4,000 ครับเหยียบคลัตช์สับเกียร์ได้เลย ไม่ต้องยกคันเร่ง ครับสับไปเลย ลองกดดูว่าเร่งแซงครับ ระหว่างของเดิมกับตอนนี้เป็นยังไงครับแต่ความแตกต่าง ของเดิมเป็นยังไงครับลอง
แตกต่างกันมากครับของเดิมอืด ของเดิมอืดมากเหยียบไม่ไปเหมือนเหยียบลมครับ
หลังจูนแล้วเร่งแซงขึ้นนะครับควันบางๆ เกียร์4สามารถดันเนินได้เลย โดยไม่ต้องเชนเกียร์ เดี๋ยวลองดูควันนะครับว่าโอเคหรือเปล่า นี่ก็จะควันบางๆนะ ลองดูควันกันนะ เน้นใช้งานควันบางๆนะ ก็ เป็นไงครับโอเคนะครับ โอเคครับ